ตอนนี้ถงนะ้ําพระอนัตยศได้เลยนะครับอาลัธนาอาลัธนาพระเจ้าอนัตยศลงจากเสด็จได้เลยนะครับเกะได้เลยครับลงที่ต่อถ้าจำต่อเกะได้เลยนำ้ำขวดตา